Setting ที่มือใหม่ต้องรู้และมือเก่าควรต้องรู้เลย การปรับหน้าจอเป็น Full Screen ย่อมดีกว่า Borderless Window ข้อดีของมันคือ FPS สูงกว่ามาก เพราะคอมพิวเตอร์จะโฟกัสที่การแสดงผลหลัก นั่นก็คือโปรแกรมที่เราเปิด Full Screen เอาไว้นั่นเอง และที่สำคัญภาพ delay น้อยกว่า Borderless Window ทำให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ข้อเสียถ้าต้องเทียบกับ Borderless Window ก็มีที่นึกออกก็คือพับจอช้า ทุกครั้งที่เราพับจอจะไปเล่น Facebook YouTube อะไรต่างๆ จะทำได้ช้ากว่า และถ้าเกิดใครคอมไม่ค่อยแรง มีสิทธิ์ที่จะจอดำได้เลย แต่ส่วนตัวผมแนะนำเป็น Full Screen นะครับ Render scale ควรตั้งเป็น 100 เพราะตัวนี้เหมือนเป็นความละเอียดของภาพ หากปรับต่ำจะทำให้ภาพเบลอจนมองระยะไกลแทบไม่ค่อยเห็นเลย ถ้าหากมีปัญหาเรื่อง FPS ควรลดที่จุดอื่นแทน NVIDIA Reflex ฟังก์ชันเสริมที่ตัวเกมมอบให้สำหรับการ์ดจอค่ายเขียว แนะนำให้เปิดเป็น Enable บวก Boost แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเกมกระตุก ลองเปิดแค่ Enable ดูครับ Setting Video ในส่วนนี้ถ้าทุกคนอยากได้ FPS ที่สูงขึ้น ก็ปรับทุกอย่างให้เป็น Low หรือว่า Off ไปเลย ซึ่งจริงๆ ตัวผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็จะมีบางจุดที่จำเป็นต้องเปิดไว้บ้าง เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิม อาทิ Shadow เรื่องของเงาจะทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่ดียิ่งขึ้น เพราะบางครั้งแสงจะสะท้อนคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างบน ในมุมที่เราอาจจะมองไม่เห็น ดังนั้นไม่แนะนำให้ปิด แต่ให้เลือกใช้เป็น Low แทนครับ Model Detail มันคือรายละเอียดของฉาก ตามวิดีโอที่เห็นครับ หากเราปรับสุด เราจะเห็นลูกโป่งในฉาก เห็นสายห้อยต่างๆ เป็นเหมือนงานปาร์ตี้ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็น low ก็จะไม่มีลูกโป่ง ไม่มีอะไรเลย มีเพียงแค่ฉากบล็อกสี่เหลี่ยมๆเท่านั้น Effect Detail แสดงถึงเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Muzzle Flash ที่ออกจากปืน หรือเอฟเฟกต์สกิลต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญในจุดอับสายตา เราจะสามารถรับรู้ได้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนผ่าน Muzzle Flash ของปืน แนะนำว่าให้เลือกสูงกว่า Low ครับ เป็น Medium ก็ได้ ส่วนใครถ้าอยากเห็น FPS ของตัวเองหรือว่าอยากเห็น ping ของเกมในแมตช์นั้น ให้ไปที่วิดีโอ Detail และเห็นตรงนี้ไหมครับ อันบนเนี่ยคือการเปิด Display สำหรับตัวของ Stat Performance อะไรต่างๆ ก็กด on เอาไว้ ตรง Show FPS ก็กด on ครับ และอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของ ping ก็คือ Network Latency เสียงแจ้งเตือนเมื่อมีคนตาย แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะเลือกแบบไหน มีให้เลือกใช้งานทั้ง 2 แบบ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่ตาย หรือว่าเพื่อนเราตาย Opacity UI เราสามารถเลือกปรับความทึบของ UI ได้ มีทั้ง Waypoint และ Respawn Icon ปรับให้ทึบน้อยลงเพื่อเพิ่มการมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลัง ในส่วนนี้ผมแนะนำให้ปรับที่ 25%ครับ Color blind โหมดตาบอดสี ตรงจุดนี้อาจจะไม่ต้องเลือกเพื่อเปลี่ยนทั้งหมด แต่เลือกเป็นบางจุด เช่นไฮไลท์ของศัตรูปกติเนี่ยเป็นสีแดง เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีม่วง สีอะไรก็ได้ที่เราชอบ อย่างของผม ผมตั้งเป็นสีเหลือง เพราะรู้สึกว่ามันเรืองแสงดี อาจจะเพราะว่าผมชินหรือว่าแบบตาตายไปกับสีแดงแล้วก็ได้ Motion ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือ Camera Shake เลือกเป็น Reduce เป็นการลดการสั่นของกล้องในมุมมองของเรา ถ้าเปรียบเทียบไปเห็นภาพเลยจริงๆ ก็คงนึกถึงโฆษณาของโซวี่ครับ ที่ขายฟังก์ชัน Diag Plus มันคล้ายกันมากจริงๆเลย ตามวิดีโอที่ผมขึ้นให้เลย อย่างที่ 2 เป็น Hub Shake ครับ ก็เลือกเป็น Off ด้วย มันจะได้ไม่ต้องสั่น ส่วนของ Aim Setting มีอยู่ 2 อย่างครับ Miscellaneous เป็นเหมือนตัวที่เพิ่มความถี่ในการส่งข้อมูลจากการขยับเมาส์เข้าสู่ตัวเกม ตรงนี้เปิดย่อมดีกว่าปิดครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถ tracking ศัตรูได้ละเอียดยิ่งขึ้น และ Aim Smoothing ถ้าไม่ใช่ผู้เล่น controller หรือว่าใช้จอในการเล่น แนะนำให้รูดลงเหลือ0ไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแทงปวดจัด กูมันว่างเลยสัตว์ กูบอกยาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนะฮะไอ้เหี้ยนะฮะ ไม่ได้คิวเลย ระวังหลัง
อืม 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 กูกำลังจะตายนะขึ้นมาสิ กูมาแล้ว ไม่กลัวจะกลัวตายว่ากูฮีโร่ก็อดมาแล้ว เฮ้ย
โอ้
อะ
ไปรับลูกเขา
เพื่อน ไอ้ตัวบ้าน เฮ้ย